สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับช่องวันดีๆอีกแล้ว วันนี้แอดมินมีสาระดีๆเกี่ยวกับการไหว้บันไดไหว้ประตูมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นความเชื่อของคนโบราณโบราณที่สืบทอดกันมานะคะ แต่ก่อนบ้านเราสมัยโบราณก็จะมีบันไดที่อยู่นอกบ้านแบบนี้นะคะ ไม่ได้กั้นกำแพงกั้นอะไร ไม่ได้มีประตูเข้าออกนะคะ ก็เป็นความเชื่อว่าการไหว้บันไดไหว้ประตูบ้าน จะช่วยให้พระแม่ธรณีท่านปกปักรักษาไล่ผีสางนางไม้นะคะ พวกปอบพวกผีพาย โบราณพ่อแม่บอกว่าผีพายเยอะนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีบันไดไม่ได้อยู่บ้านนะคะ อยู่ห้องเช่าอยู่คอนโดก็ให้เราหันหน้าไหว้ประตูบ้านแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้หันหน้าเข้าหาประตูห้องตัวเองนะคะ แต่สำหรับนะคะ ถ้าใครที่อยู่บ้าน ก็ให้ยืนตรงบันไดตรงประตูนะคะ ก็ให้ยืนข้างหน้าแบบนี้นะคะ ก็ให้เราอ่าเอาดอกไม้นะคะ ใส่ในจาน จะมีขันห้าด้วยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ก็ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ ขอให้มีดอกไม้ เป็นดอกไม้หรือพวงพวงมาลัยก็ได้นะคะ ก็จะมีคำกล่าวนะคะ ก็ให้เราพูดแบบนี้นะคะ สาธุเด้อ บันไดแก้วประตูทองเที่ยวทอง ฝูงลูกเต้าเที่ยวขึ้นละลองลง เงินคำขึ้นเฮือนซ่านเจ้าอย่าไหล่ ผีปอบฮ้ายพรายนั่นเชิญเจ้าให้ไหล่หนี ก็ให้เราพูดแบบนี้นะคะ สามครั้ง พอเรากล่าวครบสามครั้งแล้วนะคะ ก็ให้เราเอาจานขันห้าจานดอกไม้นะคะ ที่เราใช้ถืออ่าเป็นการขอขมา เป็นการกล่าวนะคะ เพื่อการไหว้เหมือนการไหว้สักการะบูชานะคะ ให้เราเอาไปวางไว้ตรงมุมบันไดบ้าน หน้าห้องนะคะ ก็สักพักเราก็เอาออกก็ได้นะคะ หรือดอกไม้เหี่ยว ก็เอาไปเก็บเปลี่ยนเก็บจานอะไรนะคะ อ่าเผื่อเพื่อนๆที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วไม่เคยรู้ว่ามีการไหว้ประตูไหว้บันไดนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ เผื่อเราจะมีโชคมีลาภ เวลาเงินคำเข้าบ้านก็จะได้มีเงินเก็บนะคะ หากินก็เงินไหลเข้าตลอดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีสาระดีๆนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ